อ่ะพ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้มาตามลาวพัฒนาได้บาดนี้
ครับผม
วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่30
ครับสิ้นเดือนพอดี
เออหมดงวดสุดท้ายเด้
งวดสุดท้าย
งวดสุดท้ายของเดือนพฤษภา
ครับผม
บาดนี้สิไปเริ่มใหม่วันจันทร์บ่
ครับ
วันจันทร์ที่2พุ่นเด้
ครับ
วันจันทร์ที่2พุ่นเด้บาดลาวพัฒนา
รุ่นลาวรุ่น
รุ่นรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยวันอาทิตย์
ครับผม
เออวันจันทร์ก็มายาวก็ลาวพัฒนาต่อแล้ว
ครับผม
แม่นบ่แม่นต่อ
อ่า
เพราะว่ารัฐบาลไทยออกวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
ออกวันอาทิตย์
ลาวออกวันศุกร์
แต่ว่ามื้อนี้นี่เป็นของวันที่30
ครับผม
เออวันที่30เอาพี่น้องมาเบิ่งกันงวดแก้มือแต่ว่าเลขวิ่งเข้าอยู่เด้ล่ะ
ครับผม
เลขวิ่งเข้าอยู่แต่จับคู่หลุดหมดแห้งก่อน
ไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอดฝั่งจักเที่ย
ตัวหนังสือสร้างคน
เอาง่ายๆล่ะแม่เบิ่งออกก็โอเคแล้ว ถ้ามาเขียนเร็วแต่ไม่ได้พอ2 นาที
ไง
ก็ปานสิฟ้าวไปเก็บเห็ดด้วย
เมื่อวานผมอยู่วัดมันบ่มีคลื่นนะอยู่วัด
โอ้ยเมื่อวานนี่ขาดขาดหายหาย
ผู้ใดอั่นโทรมาก็เป็นจังซั่นเบิดซุคน
อืม
โอ้แปลกเพราะว่าเมื่อวานนั่นไปเก็บงานอยู่วัดนะ
ตกหอดเลยเนาะตัวนี้
ก็บ่ได้เบิ่งข่าวตกฮอดมื้อใดพุ่น
ปกตินี่ล่ะ
ยามมื้อเช้าก็ยามมื้อ
ยามเช้าจังได๋สิลุกเลยลุกมากันนั่น
นี่แม่บัดพ่อจักหน่อยไปโรงเรียนแล้วแล้วจังได๋ยังหยุดก่อนสิออกจากเรือนน่ะฝนตกบ่ได้แม่โอ้ยสองมื้อละได้ไปส่งลูกหลานสว่างผู้เดียวนี่
เรียนสว่างบ่ครับ
เรียนสว่างสองคน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่บ้านขามหั่นอยู่บ้านขามก็สองคนเด้
หรือว่าเรียนนั่น
บ่ได้เรียนอยู่บ้านบากเด้
บ่เรียนอยู่อั่นหนองหลวง
น้องหลวงน้องหลวงจบไปแล้วเด้ไปเขาสว่าง
บัดนี้ไปอันนี้
นะ
ต่ออันนี้
อันเทคนิคนี่
เทคนิคอ้าวบ่มีรถรับส่งติ
มีอยู่แล้ว
ฮะ
เลขลาวตัวแม่
ลาวครับผม
ลาวพัฒนา
วิ่ง5กับ6เน้นไปที่หลัก6
เด่นหก
ครับผม หาก็งามอยู่แต่ว่าผมมันมัก6เลขติดก็มี
ตะวันมาสองงวดที่หกมันมา46แล้วก็มา63
091 ครับข้ามมาขึ้น
เคลื่อนใน36
เลขติดเลขวิ่นนี่ระวัง เคยมา3ตัวแล้วเด้นี่
โอ้ยสามตัวก็มานํกัน901นี่มาฮอดสามตัวพุ่น
ครับผมกำลังว่าให้ FC ระวังเอา
บาดนี้งวดที่สองต่อมาบัดแม่น87บาดนี้โอ้ มานํกัน
เลข โอ้ยผมก็ยอมคือกันล่ะ
เลขติดเลขประกบใดยังมานํกัน
ครับผมจับคู่ก็มี59 50 51 69 60 61 3ตัวก็มี851 269ผมเน้นไปที่หลัก6
เน้นติดหกเนาะ
ครับผม
เน้นติดหกระวังนั่นแหละ
1 51 61นี่บ่ ผมเน้นไปที่69กับ60ถ้ามักไอ้5ก็คือ59 50ถ้ามักลัก5อันนี้ก็เป็น
อันเลข สามตัวตัวเน้นแม่น
269ครับผม
269ตัวเน้น
อันนี้ก็เป็นชุดร่องไปนะครับ5161บ่ได้ปักหลักนะครับสำหรับผู้เขามาเบิ่งใหม่ ไปกับ
แต่ว่า FC เพิ่นคนเก่าเพิ่นรู้เนาะ
ครับผม
คนเก่าคนรู้คนติดตาม
ครับ
บางคนเพิ่นก็ว่าบ่ปาบ่ถิ่มเด้ บ่เข้าก็ตามคือเก่าเพิ่นว่า
ครับผมไอ้ผู้ติด
ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ
ครับผม ผู้ติดตามผมก็หลายอยู่
เอา ก็
ผมก็พยายามที่ให้แม่นแม่นมันก็มีแต่ไปบ่ฮอด
อ่ะ อยากให้เขาเนาะ
ครับผม
อยากให้พี่น้องเฮา
อ่า
มีเงินลงให้ลงหน้าค่ารถถอกรถไถ
อ่า อ่า
เนาะ
สุยาง
<laughs> อีหลีได้แม่
อ่า
ช่วงนี้ลงหน้าเด้อ
เออ
คนวานเขาเด้อแถวอีสานเฮานี่
ครับผม
คู่มือบ่ค่อยดำต้องมีแต่ใส่รถ มีแต่จ้าง
สามตัวผมก็มักไปที่269ระวังแต่9กับ6ก็กลับให้เบิดแล้วล่ะ
9กับ6ครับแล้ว
ครับผม
เฮ็ดเอาแตง
อันนี้ก็กลับเอาก็ได้นี่ครับ9กับ6
91บ่
ครับผม9
เฮ็ดเอาแตงเอาแปลงเอาแล้วเนาะ
ครับผมถ้าวิ่นมานํกัน
ถ้าสม แม่นถ้าสมบ่น้อยเฮายัง
อ่า
แปลงยังแตง
ครับผม
ยังใส่คาตะไคร้อยู่ สมบ่น้อยก็ได้
ถ้ามักลักหาก็มีแค่59กับ50ที่ผมมักเด้
ใส่
ลักหกก็มี69กับ60
เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา
ครับผม
ก็สร้างเพิ่นก็อ่านเพิ่นก็บรรยายให้ฟังแล้วล่ะ
ครับ
เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
เนาะ
ถ้ามักลักหากับลัก
พอสร้างขอบคุณหลายๆ
ครับผม
คิดว่าสิแก้มือได้บ่บัด
โอ้ว่าสิแก้ให้ได้แต่ละงวดก็แก้บ่ได้
มั่นใจบ่ ว่าสิแก้ก็บ่ได้แก้จักเที่ย
เออ
มีแต่เขาแก้
เออไปก็ไปบ่ฮอดอีก
อย่าไป
แป๊บเดียวหนึง
อย่าไปฝากไว้นำเขาหลายๆ
อ่า
ฝากก็ฝากโพดฝากพ่อโพด
เออ ปากก็ยังปวดขึ้นได้ดอก
จากยามใดเขาจะเอาคืนฝากไปเลย
อ่า
ฝากแต่นำของเขา
ครับผม
เนาะ
อ่า
บาดนี้งวดนี้คิดว่าสิเอาคืนเนาะเพราะฝากไว้โดนแล้ว
เออฝากไว้แปดเดือนแล้วดิ
เนาะโอ้ก็อุบาทอุเบียเนาะ
อ่า
อันนี้เว้าตามความซื่อเนาะบ่สร้างบ่ได้ตัว
ครับผม
บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะ
ครับผม
หลุดก็คือหลุดล่ะ
รถก็คือรถบัดนี้ วิ่นมานำกันผมบ่ค่อยเอาวิ่นลงมามันลง
เนาะเลขวิ่นเข้าฮอด3ตัว
ครับ
เลขวิ่นเลขมานำกัน
วิ่นสองงวดติดเลยว้าตายตายผมกันเนาะ แต่ว่า FC เพิ่นก็
มัน บ่น่าสิมาเนาะเลขวิ่นเนาะ
ครับ
เลขวิ่นจังได๋ยังมานำกันคักแนวว่า มาตั้งสองงวด
ครับ
มาฮอด 3 ตัว
ปกตินี่ ปกตินี่มีแต่เลขวิ่งนี่สิย่างนำกัน
เนาะ มาในเลขติดเลขประกบจังได๋ย่างนำกัน
ครับผม
โอ้ยผู้ใดเฝ้าเฮียนให้พุ่น
อืม
เอาขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อสร้าง
ครับผม
ก็มักกะจัดตะขัดกะพันน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็หลุดหลายงวดเนาะพ่อสร้างเนาะ
ง่ายสิเป็นเดือนแล้วเด้ผม
บ่เข้าก็คือบ่เข้า
วิ่งเขาแน่ลุดอันบ่เขาแน่ ตัดกันไป ญาติ FC เพื่อ FC ใน
เนาะย่านเพิ่นปานี้จาก
เออ โอ้ยแต่เพิ่น12ตัวก็บ่มีก็มีหรอกบางเที่ย
โอ้มี13 14คู่ก็มี
ครับผม ของผมหกคู่ให้มิน
อังมิน
อ่า
บ่หลาย บ้านนี้มีผู้กระเจ้ารับเหมาบ่
หนทาง
โอ้เป็นคนบ้านนี้เห็นบ่
ครับ
โอ้ เอาพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ให้พี่น้องเฮามันๆกัน
ครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม